เตรียมรถไปไหนกันเนี่ยไอ้โยอีทำอะไรกันลูก
ดูนะว่าสองคนนั้นน่ะเขาจะจำได้ไหม
เออ เออโยอี
ถ้าเขาเห็นรถแล้วเขาจะจำได้
ไปไปไป
ยกไปด้วยของ
เขาจะมาเนี่ยอะไรเนี่ยทำอะไรไว้เนี่ยโอ้ย แล้วสองคนนั้นน่ะ อืมมา มามันนี่ดิชี่ จำได้เปล่าขึ้นรถเร็ว
มาแล้ว
ขึ้นรถเร็ว
ออกมาแล้ว
อ่ะ เออโอ้ย เก่งจริงเลยอ่ะ
ทันไหม
จำได้ดิ
ทันไหมทันไหมพ่อ
ทันสิทำไมจะไม่ทันระดับพ่อถ่าย จำได้ว่ารถคันนี้จะได้เอาไปเที่ยว
นะ
โยอีบอกอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อ่า เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวนะเด็กๆไปเที่ยวกัน อือหือโอ้โหมันนี่เขาสุดๆว่ะโอ้โหท่าอะไรวะนั่นอ่ะฮะ
นอนเลยเหรอ
ไม่ไม่โอ้โหนี่มันนี่เขาโอ้โหดูท่าโอ้โหท่านี่นี่ พร้อมผจญภัยมากมันนี่เอ้ย เออลิชชี่ยังไม่โผล่มานะเออมันนี่เขา
ไม่เขาชอบนอนอย่างนั้นแหละดิชี่อะ
เออแต่มันนี่เขาพร้อมเลยเขาพร้อมเที่ยวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เมื่อมีเด็กจะได้ไปเที่ยว มันก็มีไอ้สองตัวนั้นมันบ่นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ มีตังสายสาย บ่นอะไร นั่น นั่น ดูทำกัน อืมเมื่อกี้ส่งเสียงแบบสุดฤทธิ์มาก นี่มันนี่มันหันไปเยาะเย้ยซะด้วยประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ไป ไปได้ วู้ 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 โยอีโอเคนะลูกนะ
ลิชชี่ขึ้นมาหน่อยลูก ลิชชี่
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังพาเด็กๆนะครับ ไปเที่ยวทุ่งทานตะวัน
เอาไปปล่อยวัด
<laughs> พอดีตอนนี้แถวหมู่บ้านเนี่ย เขามีทำทุ่งทานตะวันมาใกล้หมู่บ้านเลย
เขตสายไหมของพวกลุง
ของเขตสายไหมโอเค อ่าเดี๋ยวเราพาเด็กๆไป ไปถ่ายรูปกันหน่อย อากาศโอเคด้วยแดดไม่แรงตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น แล้วก็คนกำลังเริ่มมาถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้ ตอนที่ขับรถกลับเข้ามาเนี่ย
ที่แบบยากด้วย
โอ้มีทุ่งดอกหญ้าด้วย นู่นอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันตรงนั้นมันมีทุ่งทานตะวันอยู่เขาเพิ่งมาทำนะครับ เดี๋ยวพา มันนี่ลิชชี่กับพี่โยอิไปถ่ายรูป เดี๋ยวมาดูว่ารูปจะเป็นยังไงกันนะ เอาละใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวดูดิพี่โยอิเป็นไง อันแน่พี่โยอิพุ่งออกมาเลย พี่โยอิออกมาดูตลอดเลย นี่ นี่ นี่ความโชคดีก็คือว่า ทุ่งดอกทานตะวันเนี่ยอยู่ข้างๆหมู่บ้านเลยประเด็น เนี่ยฮะออก
เลี้ยวซ้ายออกไปเจอเลย
ออกจากตรงป้อมรปภปุ๊บก็เจอเลย นี่นี่แวบๆนะเดี๋ยวให้เห็นนะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะไปละหนึ่งสองสาม จ้าเอ
ระวังรถ
นี่
ตัวเหินระวังรถ
อ่านี่ไง โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันหน่อย เอาละไปถ่ายรูปกันได้แล้ว พร้อมไหมเด็กๆพร้อมไหมพร้อมไหม โอเคนะ
ยัด
หาวแล้ววะ
พี่ยกลงมาที่ดินดีกว่าเปียกลัวรถต่อยจัง
ดิชี่ ชี่ เออขึ้นมาลูกเออเก่งมากครับ เอาละฮะภารกิจในการถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว นี่ คนมาถ่ายกันเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคนเต็มเลย เนี่ยนะครับ ทางเขตสายไหมเขามาทำเอาไว้ถ้าว่าใครอยู่แถวๆสายไหมผมว่าก็
ใส่ไหมห้าหก
เออสมัยห้าหกนะฮะก็แวะมาแล้วกันเพราะว่าคือดอกทานตะวันมันมันมันก็จะมีช่วงในการบานของมันอ่ะไม่รู้มันจะบานอยู่สักกี่วัน
อยู่กลางกลางซอย กลัวอยู่อีกอาทิตย์เดียว
ไม่รู้เนาะ
เพราะมันบานมาสักพักแล้ว
เออนะรีบมาถ่ายรูปแล้วกันเนาะ
เหมือนอยู่สระบุรีนะ
ใช่เหมือนอยู่สระบุรีหามุมถ่ายสวยๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้มันจะมีมุมที่แบบว่าเห็นดอกทานตะวันนะครับเห็นทุ่งดอกดอกหญ้าแล้วก็ข้างบนจะมีถ้าเกิดมาจังหวะดีๆเมฆมันจะสวยมากเลยนะเดี๋ยวลองแตะดูอ่านี่เห็นไหมเนี่ยประมาณอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มาหามุมประมาณนี้ถ่าย ก็น่าจะโอเคนะนะฮะอ่ะ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ใหม่ของเขตสายไหม ผ่านมาก็มาถ่ายรูปกันของเราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะฮะขอบคุณ เอ่อทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ขอบคุณลูกเพจด้วยนะครับ Dog Venture by ก็เป็นคนที่ชมอยู่เนาะคลิปมันมีทั้งแบบว่าแนวตั้งแนวนอนก็ปนๆมั่วๆไปนะเพราะว่าดูดิแต่ละคนแสบๆทั้งนั้นนะ